สมดีกรีตัวแม่วงการบันเทิง อั้มพัชราภา ร่วมเทศกาลเจนนี่ไลฟ์ ขายน้ำหอมมาดามฟิน ยอดคนดูไลฟ์สดสูงสุดหนึ่งล้านสองแสนคน ไลฟ์ สี่ นาทีแตก สามสิบ ล้าน สิบ นาทีแตก หกสิบ ล้าน ทำเอาอั้มเผยอย่างงงๆว่า งงมากว่ามีอย่างนี้ด้วยเหรอ อั้มไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ขายอะไรเลย ยอดพุ่งเร็วมาก หนึ่งแสนแปดพัน ออเดอร์ จบไลฟ์ด้วยยอดขาย หกสิบ ล้านบาท สำหรับสินค้าเพียงหนึ่งแบรนด์ ส่วนเจนนี่รับหน่อๆค่าคอมมิชชั่น ห้าล้านสี่แสนบาท แต่ยอดสั่งซื้ออย่างพุ่งขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่อั้มยังอยู่ในไลฟ์สด แม้ว่าจะไม่ได้พูดขายสินค้าเลย ซึ่งเจนนี่สรุปยอดขายของอั้มว่า วันนี้อั้มขายได้ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท เจนนี่ก็รับค่าคอมเพิ่มไปอีก ซึ่งการไลฟ์รอบนี้ทำเจนนี่สมทบทุนซื้อรถ ambulance ได้อีก สี่ คัน เจนนี่ยิว สอง คัน มาดามฟิน หนึ่ง คัน หน่อยปนัญชิตา หนึ่ง คัน